สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเราจี
จีจี Enjoy
จี Enjoy
Check this out.
โอเคนะครับผมวันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นคลิปที่พิเศษมากๆนะจริงๆอ่ะคือเมื่อวานอ่ะเราได้ไปถ่ายทำในช่อง My Mate Nate นะครับผมเกี่ยวกับ Harborland อ่าที่เมกาบางนานะครับผมซึ่งเขาเปิดสาขาใหม่แล้วไปเล่นกันแบบ ตั้งแบบทั้งคืนอ่ะโคตรเหนื่อยนะและทีเนี้ยระหว่างการเล่นอ่ะมันมีแบบแมตช์การแข่งขันหนึ่งคือแบบอยู่ในส่วนหนึ่งของ Harborland นะครับซึ่งน้องแก๊ป ได้แข่งกับ
ไปไม่เน่
My Mate Nate นะคือแข่งยังไงแข่งแข่งโดยการยังไง
มันจะมีเหมือนเป็นตะข่ายปีนเข้าไปปีนไปทางตรง
อ่าปีนไปทางตรงคือใครแบบปีนขึ้นได้สูงสุดก่อน
สูงสุดแล้วก็สไลเดอร์ลงมา
ใช่ก็คือเป็นผู้ชนะอ่าทีเนี้ยมาลองดูกันดีกว่าว่าน้องแก๊ปกับ
มาเป็นเนท
My Mate Nate ใครจะชนะนะครับเวลา
เนทแอบโกงด้วย
เฮ้ย ดูด้วยว่าใครจะชนะนะโอเคพร้อมยัง พร้อมยัง แต่ก่อนดูต้องทำไม
จับตะไคร้กันเลย
เรา subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราก่อนนะครับผมโอเคไปดูกัน
ตอนนี้ นี่ทุกคนจะรู้ว่าผมแก่จริง ตอนนี้ผมจะแข่งกับเด็กอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ด
อายุสิบเอ็ดผมก็ยี่สิบหกเราจะแข่งขึ้นแล้วก็ต้องสไลด์ลงมาคนแรกที่อยู่ตรงนี้ชนะนะ เดี๋ยวพร้อมไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปคุยกับพ่อก่อน เออ
ป้า
ไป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  เออ go
เอ้า ว้าว
อ่ะ
ทำไมตอนซ้อมมันไม่เป็นอย่างนี้โอ้โห
เนี่ยเนี่ย ไม่ ไม่ให้กองอีกครั้ง
โคตรโกงเลย
ไม่ให้กอง
โอ้ยโอ้ย
มามา อ่ะ
โกงว่ะ
โกงเด็กอะ
โอ้โห โอ้ยอยากแกล้งคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขึ้นมาเร็ว ไอ้เปียวจับผม
จับขาจะตก
The winner! อะไรวะ
เป็นยังไงบ้างโอ้โคตรมันอ่ะโอ้เป็นไงผลก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วเทพนี่หว่า เนททำไม
ไม่โกง
เนทโกงด้วยนะโอ้แต่บอกว่าแบบ มันสนุกมากนะ แล้วก็ใครที่แบบสนใจไปเล่นที่แบบเมกะเขาเรียกว่าเมกะเฮอร์เบอร์แลนด์นะครับ
ฮาร์เบอร์ฮาร์เบอร์
เอ่อเมกะฮาร์เบอร์แลนด์ก็
เขาจ่ายไหมเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายแต่ว่ามันสนุกจริงๆมันสนุกจริงๆคือเล่นแล้วแบบเออมันก็แบบมันโอเคมากๆอ่ะเออส่วนสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะโอเคแล้วครั้งหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวอะไรนะครับอย่าลืมกด
ไลค์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมใช่กระดิ่งสำคัญนะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับเอ้ยติดแล้วท่านี้เว้ย
กระดิ่งด้วย
Check this out.